Happy birthday to you. For you. Happy birthday to you.
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Om Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนแต่งสตอรี่ใน ไอ จี นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นในแอป CapCut เนาะแบบเป็นวิดีโอเนาะก็ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครต้องการแม่แบบแบบนี้ทุกคนก็คลิกลิงก์ได้เลยนะคะ เพราะอุ้มก็ทำเป็นแม่แบบไปแล้วเนาะแบบมีเพลงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องมาที่ ไอ จี ก่อนเนาะ แล้วก็แบบมาที่จุดสามจุด กดที่วาดนะคะ แล้วก็เลือกสีน้ำตาล หรือสีอะไรก็ได้แล้วแต่แบบให้มันเข้ากับพื้นหลังของเรานะคะ ซึ่งของอุ้มจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ก็จะขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเซต หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาที่ตัว A นะคะ แล้วก็จะขยาย เราก็จะมาพิมพ์ H A P P Y Happy แบบนี้นะคะ แต่สีฟอนต์เราจะเอาน้ำตาลเข้ม เอาอันนี้ละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมองไม่เห็น แล้วก็ birthday แบบนี้ แล้วเราก็มาที่จุดสามจุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดวาด แล้วก็จะเลื่อนตรงนี้ให้มันปุ่มใหญ่ๆ แตะนี่นะคะ แล้วเราก็จะมาพิมพ์ปฏิทินกันต่อนะก็จะวางประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาพิมพ์เดือน แล้วเราก็จะกดบันทึก แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ CapCut นะคะทุกคน ก็กดโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปภาพที่เราเพิ่งบันทึกมาจาก ไอ จี เพิ่มเพลง ลบ เดี๋ยวเราตัดเพลงที่มันแบบไม่มีเสียงออก ลากมาเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาที่ภาพซ้อน แล้วก็บวก โอเวอร์เลย์ เนาะ แล้วก็เลือกรูปภาพมาได้เลยนะคะ สามรูป แต่ต้องไปทีละรูปนะ แบบนี้ลากไปเลย จนจบเสียงเพลง แล้วก็เพิ่มมาอีก อันนี้ใหญ่ไปเดี๋ยวเราครอปตัดเป็นเก้าต่อสิบหก แล้วก็ย่อ แล้วก็ลากไปเลย อีกรูปหนึ่งนะคะก็เพิ่มมาเลย แบบนี้ แล้วก็จะย่อเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เราต้องแบบครอบตัดให้มันเป็นเก้าต่อสิบหกก่อน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะบันทึกส่งออกนะคะ แล้วก็ค่อยไปวงตอนที่เราแบบลงสตอรี่ ไอ จี อะไรเงี้ย เราก็แบบตกแต่งเพิ่ม แบบนี้นะคะ แล้วก็โพสเทมเพลต ซึ่งอุ้มเนี่ยจะล็อกอันแรกไว้นะ แบบไม่ให้ผู้ใช้เนี่ยเพิ่มรูปได้ จะเพิ่มรูปได้ก็คือภาพซ้อน หนึ่ง สอง สาม นะคะ พื้นหลังเราจะไม่ได้ แล้วก็พิมพ์ไป Happy Birthday นี่ Happy Birthday แล้วก็จะใส่ แฮชแท็ก ของเราไปนะคะ ช่องเรา ซึ่งก็มีนะคะ พิมพ์ในอุ้ม Channel เดี๋ยวก็ขึ้นนะทุกคน แล้วเราก็จะโพสต์กันนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบอยากสอนลงแม่แบบแบบนี้ก็ดูได้เลยนะ เพราะว่าอุ้มก็สอนไปแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะ